สวัสดีครับทุกคนครับในวันนี้ฮะก็อยู่กับโอ๊ตเช่นเดิมนะฮะและช่องของเรา Chiangmai Love Home ครับวันนี้ฮะโอ๊ตก็จะพาทุกท่านนะครับมาเยี่ยมชมบ้านสวยๆนะครับในโครงการการกนกสองครับ สำหรับโครงการการกนกสองเนี่ยจะอยู่เส้นวงแหวนรอบสามนะฮะห่างจากตัวเมืองเชียงใหม่ประมาณเพียงแค่สิบกิโลเมตรเท่านั้นนะครับแล้วก็ห่างจากเซ็นทรัลเฟสเพียงแค่เจ็ดกิโลเมตรครับ สำหรับบ้านหลังนี้นะครับจะเป็นบ้านตกแต่งพร้อมเข้าอยู่นะฮะพร้อมแอร์พร้อมเฟอร์นิเจอร์ครับตัวบ้านเนี่ยจะมากับที่ดินเจ็ดสิบสองตารางวาพื้นที่ใช้สอยภายในบ้านเนี่ยสองร้อยยี่สิบตารางเมตรครับบ้านจะมีทั้งหมดสามห้องนอนสี่ห้องน้ำแล้วก็หนึ่งห้องครัวนะฮะและบริเวณตรงนี้นะครับจะเป็นในส่วนของโรงจอดรถของตัวบ้านนะฮะตรงนี้เนี่ยจะสามารถรองรับได้ สองถึงสี่ คันเลยนะครับสามารถจอดรถได้ค่อนข้างกว้างฮะเพราะตัวบ้านเนี่ยจะมีพื้นที่ตรงบริเวณด้านหน้าเนี่ยค่อนข้างเยอะเลยนะฮะ สำหรับบ้านหลังนี้นะครับจะมีอายุประมาณเจ็ดปีแล้วนะฮะแต่ที่ทุกท่านได้ดูอยู่ตรงนี้นะเห็นไหมฮะว่าบ้านเนี่ยจะมีสภาพที่ดีและใหม่มากๆเลยครับแล้วก็ในส่วนต่อไปนะฮะเดี๋ยวโอ๊ตจะพาทุกคนเข้าไปดูภายในบ้านกันครับ เมื่อเราเข้ามาภายในบ้านหลังนี้นะครับบริเวณแรกเลยนะฮะจะเป็นในบริเวณ living ของตัวบ้านนะฮะคือจริงๆแล้วเนี่ย layout ภายในบ้านหลังนี้เนี่ยก็จะเป็นแบบทั่วๆไปเลยนะฮะเป็นบ้านจัดสรรทั่วไปที่ใช้บริเวณ living ร่วมกับบริเวณโซนรับประทานอาหารนะฮะก็จะอยู่โซนเดียวกันทั้งโซนพักผ่อนโซนรับแขกแล้วก็โซนรับประทานอาหารครับแต่บ้านหลังนี้คือเขาก็ได้มีการตกแต่งนะครับลงเฟอร์นิเจอร์เอาไว้ให้แล้วอย่างเสร็จสรรพแบบที่ทุกท่านได้ดูอยู่ในคลิปนี้เลยนะฮะ ถัดมาเลยนะครับจากห้อง living เมื่อสักครู่นี้นะฮะตรงนี้เนี่ยก็จะมีติ่งห้องนะครับที่แบ่งโซนออกมาเล็กน้อยตรงนี้ฮะตรงนี้เนี่ยที่จริงผมมองว่าสามารถที่จะทำเป็นโซนบริเวณของรับประทานอาหารได้นะครับสามารถวางโต๊ะรับประทานอาหารได้เหมือนกันฮะหรือแบบเจ้าของเดิมตรงนี้นะครับเขาจะทำโซนบริเวณตรงนี้เนี่ยเป็นบริเวณของห้องรองเท้าครับคือเขามีรองเท้าเยอะนะฮะก็อาจจะมีตู้รองเท้าขนาดใหญ่นะครับสำหรับคนที่มีรองเท้าเยอะๆเก็บรองเท้าบริเวณนี้ก็ได้เหมือนกันครับ เดินถัดมานิดเดียวนะครับก็จะเป็นบริเวณโซนของห้องครัวภายในบ้านหลังนี้นะฮะห้องนี้เนี่ยก็จะมีขนาดประมาณสัก สามจุดห้า คูณ ห้า เมตรนะฮะก็มีขนาดที่ค่อนข้างกว้างขวางเลยนะครับภายในห้องเนี่ยก็ได้มีการติดตั้งนะครับเคาน์เตอร์ครัวเอาไว้ให้อย่างเสร็จสรรพแล้วนะครับอ่ามีฮูดดูดควันนะครับแล้วก็เตาแม่เหล็กไฟฟ้านะฮะสามารถทำเป็นครัวภายในบ้านได้นะครับหรือบริเวณตรงนี้ที่จริงเนี่ยคุณสามารถที่จะปรับวางเป็นโต๊ะรับทานอาหารนะครับโซนรับประทานอาหารภายในบ้านตรงบริเวณห้องนี้ก็ได้เหมือนกันแล้วก็คุณก็สามารถที่จะออกนะครับไปโซนบริเวณด้านหลังนะฮะแล้วต่อเติมทำเป็นครัวข้างหลังบ้านนะฮะเป็นโซนครัวไทยแล้วก็โซนบริเวณซักล้างตรงบริเวณตรงนี้ได้เหมือนกันครับคุณสามารถปรับ layout ต่างๆตามที่คุณต้องการได้เลยนะฮะ บริเวณตรงนี้นะครับก็จะเป็นบริเวณของห้องน้ำชั้นหนึ่งนะฮะที่อยู่ติดกับห้องครัวแล้วก็ติดกับตรงบันไดเลยนะครับติดกับห้องน้ำข้างๆกันก็จะมีตรงโซนบริเวณของห้องเก็บของนะครับเดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูโซนบริเวณชั้นสองที่เป็นในส่วนของห้องนอนนะครับทั้งสามห้องกันนะฮะ เมื่อขึ้นมาตรงบริเวณชั้นสองนะฮะตรงบันไดก็จะมีหน้าต่างที่คอยรับแสงนะครับแล้วก็ตรงบริเวณโถงชั้นสองเนี่ยก็จะมีบริเวณที่เป็นแบบ double ceiling นะฮะที่เป็นเปิดโล่งระหว่างชั้นหนึ่งกับชั้นสองเนี่ยทำให้บ้านเนี่ยดูโล่งแล้วก็ไม่อึดอัดครับ ในห้องนอนแรกนะครับที่เราจะเข้ามาดูกันเลยก็คือในห้องนอนใหญ่หรือห้อง Master Bedroom ของบ้านหลังนี้นะฮะสำหรับห้องนอนนี้นะครับก็จะมีขนาดสักประมาณแปดคูณสี่เมตรนะครับรวมห้องน้ำแล้วนะฮะภายในห้องเนี่ยก็ได้ลงเฟอร์นิเจอร์เอาไว้ให้อย่างเรียบร้อยแล้วนะครับมีเตียงนะฮะแล้วก็มีเป็นตู้เสื้อผ้า built-in นะครับแบบนี้นะฮะ และภายในห้องนอนใหญ่นะครับก็จะมีห้องน้ำนะครับอยู่ในห้องนอนเอาไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะฮะซึ่งในห้องน้ำเนี่ยก็จะเป็นห้องน้ำที่มีอ่างอาบน้ำนะครับติดตั้งเครื่องทำน้ำอุ่นเอาไว้ให้เรียบร้อยนะครับเปลี่ยนเป็นน้ำร้อนน้ำเย็นได้นะครับ ถัดมาเลยนะครับก็จะเป็นห้องนอนที่สองนะครับที่อยู่ตรงข้ามกับห้องนอนใหญ่นะฮะห้องนี้เนี่ยก็จะมีขนาดรองลงมาจากห้องนอนใหญ่เมื่อกี้นะครับห้องนี้จะมีขนาดประมาณสักสี่คูณห้าจุดห้า เมตรนะฮะก็จะมีห้องน้ำนะครับอยู่ในตัวเอาไว้ให้เหมือนห้องนอนใหญ่เลยนะครับก็มีการลงเฟอร์นิเจอร์เอาไว้ให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะครับ ในห้องน้ำของห้องนอนที่สองเนี่ยนะครับจะไม่ได้มีอ่างอาบน้ำเหมือนห้องนอนใหญ่เมื่อกี้นะฮะแต่จะมีฉากกั้นนะครับเป็นตู้กระจกนะฮะกั้นเอาไว้นะครับแบ่งโซนเปียกแห้งมีเครื่องทำน้ำอุ่นเอาไว้ให้เรียบร้อยแล้วครับ สุดท้ายนะครับจะเป็นห้องนอนที่สามนะฮะห้องนี้เนี่ยก็จะเป็นห้องโล่งๆนะครับไม่ได้ลงเฟอร์นิเจอร์อะไรเอาไว้ให้นะฮะคุณสามารถปรับการใช้งานตามที่คุณต้องการได้ทำเป็นห้องพระอ่าห้องดูหนังห้องนั่งเล่นห้อง living ห้องทำงานเพิ่มเติมได้เลยนะครับหรือเป็นห้องนอนที่สามอีกห้องก็ได้ฮะในห้องนี้นะครับก็จะมีขนาดประมาณสัก สามจุดห้า คูณ ห้า เมตรนะฮะแล้วก็มีห้องน้ำภายในตัวไว้ด้วยเหมือนกันกับทุกห้องเลยครับ โอเค เดี๋ยวผมมาเล่าประวัติคร่าวๆของบ้านหลังนี้นะครับ จากการที่ผมได้ไปสอบถามกับเจ้าของบ้านมานะฮะ เนื่องจากบ้านหลังนี้เนี่ยอายุ เจ็ด ปี แต่ว่าได้ถูกปล่อยไว้มาสักพักหนึ่งนะครับ แล้วก็เจ้าของเนี่ยเขาก็ได้อ่าอยากจะปรับปรุงบ้านเพื่อที่จะมาให้ลูกสาวอยู่นะครับ อ่าก็เลยมีการลงเฟอร์นิเจอร์ใหม่ทั้งหมด ลงแอร์ เครื่องทำน้ำอุ่นเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นของใหม่หมดเลยนะครับ มีการตกแต่งบ้านใหม่ ทาสีบ้านใหม่นะครับ แต่ทีนี้ลูกเขาก็ไม่ได้มาอยู่นะฮะ จึงจำเป็นจะต้องขายนะครับ ทีนี้ตัวบ้านก็เลยดูสภาพใหม่นะครับ เพราะว่ามีการปรับปรุงรีโนเวทอะไรเอาไว้แล้วบางส่วนนะครับ มีลงเฟอร์นิเจอร์ทั้งหมดเป็นของใหม่นะครับ สำหรับใครที่สนใจบ้านหลังนี้นะครับ ก็สามารถเข้ามาสอบถามข้อมูลอื่นๆเพิ่มเติมได้เหมือนกันนะครับ และตรงนี้นะครับก็จะเป็นแผนที่ของโครงการการกนกสองนะครับ ก็สามารถดูตรงนี้ได้เลยนะฮะ ภายในโครงการการกนกสองเนี่ยเขาก็จะมีระบบรักษาความปลอดภัยอย่างดีเลยนะครับ เข้าออกของโครงการนะฮะ มีป้อมยามนะครับ แล้วก็มีฟิตเนสนะครับ มีสโมสรสระว่ายน้ำนะฮะที่เป็นของโครงการนะครับ อ่า แล้วก็มีสนามเด็กเล่น สวนสาธารณะที่ค่อนข้างกว้างขวาง แล้วก็ดีมากๆเลยครับ แล้วก็เดี๋ยวจะมีช่วงคุยท้ายคลิปนะครับ ที่โอ๊ตจะมาคุยข้อมูลอื่นๆนะครับ แล้วก็มาให้คะแนนเกี่ยวกับบ้านหลังนี้นะฮะ ถ้าใครสนใจก็สามารถดูต่อท้ายคลิปได้นะครับ แล้วก็สามารถติดต่อสอบถามข้อมูลกับเราได้ตามเบอร์ที่อยู่ข้างล่างนี้ได้ตลอดเลยนะครับ สวัสดีครับทุกคนครับในช่วงนี้ครับอยู่ในช่วงคุยท้ายคลิปกับโอ๊ตฮะในช่วงนี้นะครับโอ๊ตก็จะมาสรุปนะครับตัวบ้านที่ทุกท่านเพิ่งได้รับชมไปเมื่อกี้เนี่ยนะฮะก็จะมาคุยถึงข้อดีข้อเสียแล้วก็ข้อมูลอื่นๆเพิ่มเติมนะครับที่ผมไม่ได้พูดไว้ในคลิปนะครับ สำหรับในบ้านหลังนี้นะครับจะเป็นบ้านในโครงการจัดสรรนะฮะจะชื่อว่าโครงการการกนกสองครับทำเลที่ตั้งเขาเนี่ยจะอยู่ตรงเส้นวงแหวนรอบสามนะครับจะติดเขตอำเภอดอยสะเก็ดฮะวงแหวนรอบสามตรงนี้เนี่ยจะอยู่ติดถนนเส้นใหญ่เลยนะครับห่างจากตัวเมืองเชียงใหม่ประมาณเพียงแค่สิบสองกิโลเมตรครับแล้วก็ห่างจากเฟนเทนเฟสนะครับเพียงแค่เก้ากิโลเมตรเท่านั้นนะฮะตรงวงแหวนรอบสามปัจจุบันเนี่ยก็ตัดถนนสี่เลนแล้วนะครับทำให้เดินทางสะดวกมากขึ้นฮะสำหรับเรามาเข้าเรื่องเลยนะฮะสำหรับบ้านหลังนี้นะครับข้อดีก่อนเลยนะฮะที่โอ๊ตอยากจะมาเล่าก่อนเลยโครงการการกนกสองเนี่ยเป็นโครงการที่ค่อนข้างใหญ่นะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะโครงการนี้เนี่ยจะเป็นโครงการที่ใหญ่ที่สุดของการกนกเลยนะครับเพราะเป็นโครงการแรกๆนะฮะแล้วก็บ้านหลังนี้จะเป็นบ้านเฟสแรกนะครับของการกนกสองนะฮะปัจจุบันเนี่ยโครงการ การกนกสองเนี่ยก็ยังมีบ้านใหม่ขายอยู่แต่เป็นเฟสหลังๆแล้วนะครับซึ่งตัวบ้านเนี่ยจะดีไซน์ที่แตกต่างแล้วจะเป็นสไตล์โมเดิร์นขึ้นมาอีกนะครับวัสดุการก่อสร้างก็จะแตกต่างกันไปนะฮะในโครงการการกนกเนี่ย ผมบอกเลยว่าผมชอบมากๆในเรื่องของ Facility ในโครงการนะฮะเนื่องจากว่าเขามีฟิตเนสสโมสรสระว่ายน้ำอะไรเนี่ยให้ค่อนข้างดีเลยแล้วก็ภายในโครงการนะครับสภาพแวดล้อมเนี่ยค่อนข้างดีนะฮะสะอาดนะครับสะอาดมากแล้วก็มีสวนสาธารณะเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับมีสระว่ายน้ำใหญ่มากนะครับแล้วก็มีสนามบาสสนามเทนนิสด้วยโอ้โหผมว่าเฮ้ยโครงการที่มีพวกนี้เนี่ยถือเป็นโครงการที่ค่อนข้างใหญ่เลยแล้วก็มีลู่วิ่งนะครับที่ผมให้ดูตรงนี้นะฮะจะเป็นเห็นไหมสระว่ายน้ำอ่าไม่ใช่สระว่ายน้ำสิเป็นสระนะครับสระน้ำแล้วก็จะเขาทำลู่วิ่งเอาไว้รอบสระเลยก็ตอนเย็นๆเนี่ยก็จะมีคนมาวิ่งมาออกกำลังกายกันเยอะนะฮะซึ่งก็ดีมากๆเลยนะครับเราไม่จำเป็นจะต้องไปขับรถไปไกลๆนะฮะก็สามารถมาวิ่งในโครงการออกจากบ้านมาวิ่งรอบหมู่บ้านก็ได้วิ่งตรงสวนก็ได้เล่นบาสก็ได้นะครับซึ่งดีนะฮะนี่คือสิ่งที่ดีและผมชอบมากๆของโครงการนี้นะครับสำหรับเรื่องตัวบ้านครับตัวบ้านหลังนี้เนี่ยเป็นบ้านมือสองแล้วก็จริงนะฮะอายุเจ็ดปีนะแต่ที่ดินเนี่ยถึงเจ็ดสิบสองตารางวาเลยนะฮะบ้านเนี่ยมี layout ฟังก์ชันตัวที่ดินเนี่ยค่อนข้างดีครับหน้ามันกว้างนะฮะพอหน้ากว้างเนี่ยทำให้ตัวบ้านเนี่ยดูดูดูใหญ่นะครับดูใหญ่กว่าปกตินะฮะ แล้วก็ตัวที่ดินเจ็ดสิบสองตารางวาเนี่ยทำให้มีพื้นที่สวนนะครับค่อนข้างเยอะนะฮะถือว่าเยอะแหละนะครับเทียบกับบ้านใหม่ในปัจจุบันที่ขายกันห้าสิบตารางวาอะไรอย่างเงี้ยนะฮะถือว่าเล็กนะครับแล้วก็ราคาประมาณนี้ถือว่าสมเหตุสมผลนะฮะบ้านมือสองเนี่ยผมมองว่าเป็นบ้านมือสองแต่สภาพใหม่มากๆครับ นะฮะคือเป็นบ้านมือสองที่สภาพค่อนข้างใหม่เลยนะครับเพราะว่ามีการทาสีใหม่นะครับปรับปรุงเล็กน้อยนะครับสำหรับบ้านหลังนี้ผมพูดถึงอ่า layout ภายในก่อน layout ภายในเนี่ยที่จริงผมมองว่าโอเคนะการใช้งานในปัจจุบันถือว่าค่อนข้างดีนะครับมีการแบ่งสัดส่วนที่ดีมีห้องครัวมีห้องนั่งเล่นอ่าขนาดกว้างขวางเลยแหละนะครับผมไม่ได้พูดอะไรเยอะนะครับทุกคนเห็นอยู่แล้วชั้นสองสิ่งที่ผมชอบที่สุดคือห้องนอนนะครับห้องนอนทุกห้องนะฮะมีห้องน้ำภายในตัวเอาไว้ให้ฮะคือห้องนอนทั้งสามข้างอ่าบนชั้นสองเนี่ยจะมีห้องนอนอยู่สามห้องใช่ไหมครับแล้วก็ห้องนอนใหญ่ก็มีห้องน้ำห้องนอนเล็กอีกสองห้องก็มีห้องน้ำนี่แหละคือสิ่งที่ผมชอบสำหรับบ้านที่ไทยขนาดนี้แล้วมีห้องน้ำให้ซึ่งมันก็เป็นสัดส่วนนะครับการใช้งานเนี่ยค่อนข้างดีเป็นถือว่าเป็นบ้านขนาดใหญ่นะครับเพราะว่าพื้นที่ใช้สอยเขาถึงสองร้อยยี่สิบทำให้เขาสามารถปรับ layout ให้มีห้องน้ำภายในห้องนอนทุกห้องได้อันนี้คือสิ่งที่ดีและผมชอบมากๆครับ ข้อดีเนี่ยที่จริงผมพูดในคลิปไปหมดแล้วไม่ค่อยมีปัญหาอะไรนะครับในเรื่องวัสดุการก่อสร้างเนี่ยตรงนี้ผมไม่ได้ทราบรายละเอียดมากนักเพราะเจ้าของเขาไม่ได้บอกรายละเอียดเยอะผมไม่ได้ทราบว่าใช้วัสดุอะไรนะฮะอันนี้คือต้องต้องขอโทษไว้ด้วยนะครับโอเคแต่ว่าจากการที่โอ๊ตได้ดูครับเรื่องของตัวบ้านอายุเจ็ดปีแล้วรอยทรุดรอยสึกหรอหลังคารั่วอะไรไม่มีนะครับสีมีการทาสีไว้ให้ใหม่ลงเฟอร์นิเจอร์ใหม่หลายๆอย่างถือว่าดีแล้วก็คุ้มครับโรงจอดรถเนี่ยที่จริงเนี่ย
ตัวโรงจอดรถจริงๆเนี่ยมันจอดได้สองคันนะครับแต่สามารถขยายจอดได้ถึงสี่คันเลยนะใครที่มีรถเยอะๆนะฮะก็รองรับการจอดรถได้ค่อนข้างดีครับโอเคครับเดี๋ยวเรามาเข้าข้อเสียของบ้านกันข้อเสียเหรอครับที่จริงข้อเสียของบ้านหลังนี้ผมแทบจะไม่เห็นอะไรที่เป็นข้อเสียมากนักนะครับถ้าเรื่องทำเลคุณรับได้คุณชอบทำเลโซนบริเวณนี้ไม่มีปัญหาตัวบ้านไทยโอเคนะครับเรื่องของราคาราคาที่ผมแจ้งเอาไว้ท้ายคลิปนะครับ ราคาผมว่าสมเหตุสมผลนะครับไม่แพงแล้วก็ไม่ถูกนะครับคือกลางๆนะนะครับประเมินแบงค์เนี่ยจากการที่ผมคิดเอาไว้นะครับน่าจะประเมินแบงค์อยู่ประมาณสักสี่ล้านห้าถึงห้าล้านนะครับประมาณนี้นะครับ rate อยู่ประมาณนี้นะฮะเนื่องจากว่าบ้านเขาลงเฟอร์นิเจอร์ไว้ให้ทำให้ประเมินแบงค์เนี่ยอาจจะไม่ได้ไม่ได้สูงมากนักนะครับแต่ว่าก็คือข้อดีคุณไม่จำเป็นจะต้องมาใช้เงินส่วนต่างอะไรมาเพื่อมาปรับปรุงหรือเพื่อมาลงเฟอร์นิเจอร์อื่นๆนะครับก็คุ้มอยู่แล้วสามารถหิ้วกระเป๋าเข้าอยู่ได้เลยนะฮะ ข้อเสียอื่นๆผมติเรื่องนึงคือเรื่องห้องน้ำผมมองว่ากระเบื้องห้องน้ำเนี่ยเป็นกระเบื้องรุ่นเก่ามันเชยไปหน่อยนะครับสีฟ้าขาวอย่างเงี้ยที่จริงถ้าเป็นผมนะ ผมอยากเปลี่ยนกระเบื้องห้องน้ำใหม่นะครับเป็นรุ่นใหม่หน่อยให้มันดูสวยหน่อยกระเบื้องห้องน้ำสี่ห้องตกห้องละ สองหมื่น บาทผมว่าประมาณนั้นนะที่จริงถูกกว่านั้นด้วยซ้ำถ้าเรามีช่างดีๆนะครับก็เปลี่ยนกระเบื้องห้องน้ำใหม่ก็โอเคละนะครับประมาณหมื่นกว่าบาทก็อยู่แล้วนะ พวกสุขภัณฑ์นี้อาจจะไม่ต้องเปลี่ยนนะครับก็โอเคเรียบร้อยก็ perfect ครับไม่ได้มีปัญหาอะไรข้อเสียใหญ่ๆผมมองว่าไม่มีอะไรเลยนะครับบ้านพร้อมมากบ้านดีมากเจ้าของดูแลอย่างดีนะฮะใส่ใจมากครับ อืมหมดแล้วนะข้อเสียผมคิดไม่ออกนะ <laughs> จริงๆโอเคทีนี้ผมมาให้คะแนนแล้วกันจากความรู้สึกส่วนตัวของผมนะเต็มสิบนะครับผมให้ แปดจุดห้า ผมหักหนึ่งคะแนนในเรื่องของอ่าห้องน้ำ <laughs> ก่อนผมไม่ชอบห้องน้ำห้องน้ำผมมองว่ามันเล็กไปนิดแล้วก็สีกระเบื้องของห้องน้ำไม่ค่อยชอบนะครับค่อยเปลี่ยนใหม่ถ้าผมจะซื้อนะหลังนี้ถ้าผมจะทำจริงๆอีก ศูนย์จุดห้า เป็นเรื่องเกี่ยวกับทำเลนะครับทำเลผมมองว่าสำหรับผมนะ เข้าเมืองไกลนิดหนึ่งนะครับผมชอบอยู่ตรงวงแหวนรอบสองมากกว่าแต่ต้องเข้าใจได้นะครับว่าบ้านราคาประมาณนี้อยู่ในโครงการตรงนี้เนี่ยวงแหวนรอบสามก็จะประมาณนี้ถ้าคุณไปหาเจ็ดสิบตารางวาอยู่ตรงวงแหวนรอบสองเนี่ยราคาก็จะอัพไป ห้าถึงหก ล้านเจ็ดล้านไปเลยฮะคือก็แตกต่างกันอยู่แล้วนะครับซึ่งเป็นความชอบส่วนบุคคลนะฮะผมตัดแค่สองเรื่องนี้เท่านั้นนะฮะ สำหรับใครนะครับที่สนใจบ้านหลังนี้นะฮะแล้วก็อยากมาเยี่ยมชมตัวจริงนะฮะที่อ้วนรีวิวไปแล้วว่าโอเคไม่ติดปัญหาอะไรนะครับคุณก็สามารถเข้ามาดูบ้านได้นะครับติดต่อทีมงานของเราเพื่อมานัดชมบ้านนัดดูบ้านตัวจริงนะฮะหรือเข้ามาสอบถามข้อมูลนะครับในแฟนเพจ Facebook ChiangMai Love Home ก็ได้เหมือนกันนะครับหรือแอดไลน์แอดของเรานะครับ ซี เอ็ม Love Home นะฮะเพื่อมาสอบถามข้อมูลสอบถาม location หรือต่อรองราคากับเจ้าของโดยตรงได้เหมือนกันครับสำหรับวันนี้นะฮะโอ๊ตก็ขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ช่องของเรากันด้วยครับวันนี้ฮะขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับแล้วพบกันใหม่ครับบ๊ายบาย